สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ อาจารย์ปานเทพเปิดหลักฐานใหม่คดี แตงโม แผลและลิ่มเลือดบอกชัดๆว่า รายการ News Hour ที่ออกอากาศเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิต ในฐานะผู้ดำเนินรายการเปิดเผยว่า ได้รับหลักฐานใหม่คดี แตงโม จึงนำมาเปิดเผย โดยหลักฐานดังกล่าว เป็นแผลบริเวณต้นขาขวาด้านใน ซึ่งศัลยแพทย์ผู้นำหลักฐานมามอบให้เปิดเผยว่า วันแรกที่เห็นผ้าคลุมได้เห็นลิ่มเลือดออกมาด้วย ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมมาว่า ถ้ามีการเกิดบาดแผลในน้ำเกลือ แรงดันออสโมซิส ถ้าเท่ากับร่างกาย เซลล์จะไม่แตก แต่ถ้าเค็มมาก น้ำในร่างกาย จะถูกดูดออกจนน้ำในร่างกายเหี่ยว อันนี้คือกรณีน้ำทะเล แต่ถ้าเป็นน้ำจืดเซลล์นั้นจะดูดน้ำจนเซลล์แตก ไม่มีทางเกาะเป็นลิ่มเลือด ซึ่งเคสของแตงโมนั้นมีการอ้างว่าพลัดตกและจมน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นน้ำจืด ซึ่งถ้าเป็นลิ่มเลือดนั้นจะต้องใช้เวลานานและเกาะที่ผ้าห่อบริเวณร่างกาย ซึ่งการที่เป็นลิ่มได้แสดงว่าแผลนี้จะต้องเกิดขึ้นบนบก และการเกิดบนบกนั้นจะต้องใช้เวลาสองนาทีขึ้นไปถึงจะเกิดลิ่มเลือดได้